สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 9 แล้วนะ ในการทำ challenge วันนี้อาบน้ำสระผมมาอย่างดี เข้าสู่วันที่ 9 นอกก็แบบถ้าหน้าแบบดูเรียวเล็กลงไม่ต้องห่วงนะคะ กินเยอะมาก <laughs> ไม่ได้ผอมเพรียวเล็กลงแต่อย่างใดหรอกค่ะ มันเป็นแค่มุมกล้องเฉยๆ วันนี้มีภารกิจอะไรหรือ plan ไม่ถูกเลยค่ะวันนี้ หลายภารกิจมาก ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำเล็บ ไม่ค่อยได้ทำกับข้าวเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่พี่ชายสามีเขากลับมาเที่ยวประเทศไทยนะคะ แล้วก็เลยจะต้องไปพบปะพูดคุยทานข้าวกันซะส่วนใหญ่ ก็เลยไม่ค่อยได้รับคิวทำเล็บสักเท่าไหร่ช่วงนี้ ก็จะว่างๆหน่อย ว่างว่างเกิน ว่างจนไม่มีจะรับประทานกันแล้วทีเดียวเชียว สิ่งที่ขาดไม่ได้เหมือนเดิมแอมเดอร์อุ๊ยหยดไปแล้วหยดไม่ลงหน้าหยดลงมือ ส่วนใหญ่ช่วงนี้จะเห็นแต่คลิปเช้านะคะ คลิปเย็นไม่ค่อยเห็น คลิปเย็นเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งในหน้าช่องYouTube ช่วงนี้ก็จะเป็นคลิปทาครีมอย่างเดียวเลย ไม่ค่อยได้มีคลิปอื่นใดเดี๋ยวจะเริ่มมีคลิปในการออกกำลังกายด้วยนะคะ เพราะว่าเริ่มเหมือนพออ้วนใช่ไหมกินนิดเดียว มันก็จะมีแบบแสบหน้าอกเหมือนเราเป็นกรดไหลย้อนอะมันทำให้เราแบบทรมานมาก นอนน้อยด้วยอะไรด้วย มันก็เป็นบ่อยช่วงนี้ กินอะไรก็ไม่ค่อยแซ่บอยากกินส้มตำเผ็ดๆแซ่บๆนัวๆหรือวันไหนจะทำคลิปส้มตำแซ่บๆโอ๊ยพูดแล้วน้ำลายไหล อาจจะมีคลิปอื่นมาบ้างนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ยังไม่ค่อยได้ทำอาจจะมีคลิปทำอาหารบ้างอะไรบ้างนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะเอาไม่ต้องติดตามก็ได้ค่ะทำไม่สะดวกนะคะถ้าใครแบบว่าสะดวกก็ฝากกดติดตามด้วยแต่คือใครจะเข้ามาดูเมนูอาหารมาอะไรอย่างเงี้ยก็ยินดีค่ะว่าวันนี้คุณต่อต่อหรือคุณต้องตานั้น มีเมนูอะไรแซ่บๆนัวๆมาฝากกันบ้างอุ้ย ลืมลงไอ้นี่อีกแล้วมัวแต่เมาลืมลง moisturizer ค่ะ CeraVe ของเรา เขาไม่ได้เป็นสปอนนะคะ แต่ว่าซื้อ CeraVe ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เราโดยตรงนะคะ แต่เรามีสปอนเซอร์ซื้อ CeraVe ให้นั่นเอง ทุกอย่างค่ะ พวกCetaphil CeraVe วิตามินต่างๆ เรามีสปอนเซอร์ซื้อให้ค่ะ ขอโทษนะที่ทากันแดดก่อนแล้วค่อยทาเซรั่มไม่เป็นไรหรอกหน้าเราเอง แล้วค่อยทามอยเจอไรเซอร์เดี๋ยวค่อยลงกันแดดอีกรอบ ทามัวๆซั่วๆไป วันนี้ว่าจะพา ลูกชายทั้งสอง ไป เล่นน้ำ ทะเลสักหน่อย แต่ดูอารมณ์พ่อมันก่อน จะไปไหม หรืออะไรยังไง แต่วันนี้พ่อมันหยุดไง พ่อมันไม่มีคอนเสิร์ตวันนี้ หน้ากลมบล็อกเลย อยากได้หน้าวีแบบเนี้ย อย่างเงี้ย แต่ตอนนี้คือ <laughs> อยากได้หน้าแบบ หน้าวีวีจ๋าค่ะ วีจ๋าเลยแต่ว่าตอนนี้ข้างในวีเลย กันแดด ทาครีม ขาเขียวช้ำหมดเลย ฉันไปสู้รบปรบมือกับลูกฉันมา เขียวไปหมด ช่วงนี้คลิปก็จะแบบว่า5 นาทีบ้าง6 นาทีบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าไม่ค่อยได้ทำคลิปยาวเท่าไหร่เพราะว่า เรามีภารกิจอื่น ไม่ต้องสังเกตที่สีผมนะคะ มันจะแดง แค่กลางหัวเท่านั้นเพราะยังไม่มีเวลาไปทำเลยทุกคน เดี๋ยวเราทำสีผมใหม่แล้วเรามาอัปเดต แต่ตอนนี้ ไปปฏิบัติภารกิจของเรากันก่อน ป้อนยายายทวด ย่าทวดของพี่จูดกับพี่โจลี่ ย่าทวดเก่งนะ อายุ 95 แข็งแรงมาก เดินออกไปนั่งรับลมหน้าบ้านทุกวัน อ่านหนังสืออย่างคล่อง อาบน้ำเองค่ะ เข้าห้องน้ำเอง กินข้าวเอง แต่ว่ายาจะต้องจัดเตรียมให้ พวกยาพวกอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า นางกินวิตามิน หลอกคนแก่บาป หลอกยายว่ามันคือยาแก้ปวด แต่จริงๆแล้วมันคือวิตามินนั่นเอง โอเคค่ะทุกคน เสร็จเรียบร้อย อ่ะ ลืมทาลิป เสร็จเรียบร้อยอะไร อาจจะมีบ้างนะคะที่ลืมทาครีมบางตัวอย่างเมื่อเช่นเมื่อกี้นี้ก็ลืมนะคะ ลืมทา day cream <laughs> โอเคค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ